ครับสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับซีรีส์สอน C by CodeMeng อีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันนี้เราจะมาต่อกันที่คำสั่ง if else นะครับผมจาก part ที่แล้วนะครับเป็นยังไงครับผมไปเริ่มกันเลย สำหรับโครงสร้างของ if else นะครับผมทางด้านซ้ายมือนะฮะเป็น flowchart เหมือนเดิมนะฮะส่วนทางด้านขวามือจะเป็นโค้ดที่เอาไปเขียนโค้ดนะครับผม งั้นเรามาเริ่มที่คำสั่งแรกกันเลยครับผมที่ statement A นะครับเป็นคำสั่งก่อนจะเข้า if นะครับผมอาจจะเป็น if เหมือนกันก็ได้นะอาจจะเป็นอะไรก็ได้หรือจะไม่มีก็ได้นะครับ พอประมวลผลคำสั่ง A เสร็จเนี่ยก็จะลงมาที่คำสั่งของเงื่อนไขครับผมว่าเงื่อนไขตอนนี้เป็นอะไรนะฮะผมก็คือเป็นคำสั่ง if แล้วก็ else เองด้วยถ้ามันเป็น true นะฮะให้เงื่อนไขเนี่ยมันเป็น true ก็จะไปทางด้านของลูกศร true นะครับผมแต่ถ้ามันเป็นเท็จเนี่ยก็จะไปทางด้านลูกศรของ false นะครับ หลังจากที่ประมวลผลคำสั่งใดคำสั่งหนึ่งของ if else เสร็จแล้วเนี่ยก็จะลงมาข้างล่างครับผมเป็นคำสั่งหลังจากประมวลผลก็คือจะเป็นคำสั่งหลังจากทำงาน if else ก็คือคำสั่ง b นะฮะจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับผม จริงๆซึ่งคำว่า else นะครับมันแปลว่าอื่นๆนะฮะก็คือ if แปลว่าถ้า ก็คือถ้าทำอะไรก็ถูกนะฮะแต่ถ้ามันผิดก็คือ false ก็คือให้ทำอื่นๆนะครับจะเป็น else แทนเนาะ else ก็คือแปลว่าอื่นๆนั่นเอง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างแรกกันดีกว่าเราจะเอาโค้ดตรงนี้นะฮะทางด้านซ้ายมือนะครับผมมารันกันดูนะครับ ก็จะมีหน้าต่าง output เพิ่มขึ้นมานะฮะอันแรกก็คือเราจะรับ input ก่อนนะว่าต้องการจะเอาเลขเข้าไปเก็บไว้ที่ตัวแปร x นะฮะก็รับมาสมมติว่ารับมาเป็น 26 แล้วกันฮะแล้วก็กด enter พอกด enter นะฮะโปรแกรมก็จะทำการประมวลว่าตอนนี้เนี่ย x เท่ากับ 26 แล้วนะครับแล้วก็เอาไปไหลไปเช็คต่อว่าตอนนี้ x น้อยกว่า 50 เป็นอย่างไรนะครับก็จะได้ว่า 26 น้อยกว่า 50 เนี่ยก็คือเป็นจริงนะครับก็เลยประมวลผลคำสั่งฝั่ง true นะฮะก็เลยทำการเอา x เนี่ยไปคูณเท่ากับ 10เนาะเดิมที่ x เป็น 26 พอคูณ 10 ก็เลยมีค่าเป็น 260 นะครับแล้วก็ไหลไปที่คำสั่ง b ต่อนะฮะก็ทำให้เวลาปริ้นเนี่ยก็เลยปริ้นออกมาว่า val x เท่ากับ 260 นั่นเองนะครับ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะถ้าเราใส่ input ไปเป็น 50 แล้วกันนะครับแล้วก็ enter สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ x ก็จะรับค่ากับ 50 ไว้นะฮะหลังจากนั้นก็จะไหลมาทำการเช็คคำสั่ง ที่เงื่อนไขว่าตัวเนี้ย x น้อยกว่า 50 เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็จะได้ว่า 50 น้อยกว่า 50 เนี่ยมันเป็นเท็จนะ แล้วก็ทำให้ ไหลไปที่ฝั่ง false นะครับก็เลยทำให้ x เนี่ยบวกขึ้นอีก 1,000 นะฮะเดิมมีค่า 50 บวกขึ้นอีก 1,000 ก็เลยมีค่าเป็น 1,050 นะครับผมมันก็ไหลไปที่คำสั่ง b ต่อก็ทำการ print val x เท่ากับ 1,050 นั่นเองนะครับ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ สมมติตามโปรแกรมนี้นะครับผม เห็นได้ว่าใน if หรือ else เนี่ยมันมีคำสั่งแค่คำสั่งเดียวนะครับแปลว่าเราไม่ต้องใส่ปีกาก็ได้นะครับผมมันนี้ก็ถูก แล้วก็ถ้าเราใส่แค่ else ไม่มี if เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้นะครับผมมันจะ error ว่า มันขาด if อะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมี else นะครับมันต้องมีคำสั่ง if นำหน้าเสมอนะครับ ในตัวอย่างที่ 3 นะครับจะเห็นว่าในคำสั่ง if เนี่ย statement ของ if ไม่มีอะไรให้ทำงานเลยนะครับแต่ว่าใน else เนี่ยมีอันทำงานหนึ่งก็ถ้าไม่มีอะไรให้ทำงานในคำสั่ง if เนี่ยเราก็ใส่แค่วงเล็บเฉยๆก็ได้นะครับหรือ ใส่เป็น semicolon ก็ได้นะครับเป็นกับว่ามันไม่มีอะไรนะครับมันจบแล้วตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่ใส่เลยอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้นะครับผมก็จะขึ้นเลยว่า มีปัญหาตรง else อ่ะ else มีปัญหาทุกอย่างมันจะขาดวงเล็บนะมันจะขาดอะไรบางอย่างนะนี่ครับผมอ่ะหน้าที่ 4 จากตัวอย่างนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามีคำสั่ง else ก็จริงแต่ว่าคำสั่ง else เราไม่ทำอะไรเลยนะฮะก็ถ้าเรานำไปวาด flowchart นะฮะจะได้ภาพดังนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตรงคำสั่ง else เนี่ยจะเว้นว่างไหมนะเพราะมันไม่มีอะไรเลย มันก็เหมือนกับว่าไหลลงไปเลยก็ได้นะครับไม่มีคำสั่งอะไรเลย ซึ่งคำสั่งเนี้ยมันก็คือตัดออกไปก็ได้นะไม่ต้องมีในโค้ดนะครับ ซึ่งลักษณะเนี่ยเป็นคำสั่งแบบ if ปกตินะครับผม นะจะเห็นว่า if else เนี่ยมันโครงสร้างใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับผมตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างในการหาว่าจำนวนเต็ม x ที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นเลขคู่หรือว่าเลขคี่นะครับ even แปลว่าเลขคู่นะครับส่วน odd เนี่ย odd เนี่ยแปลว่าเลขคี่นะครับ อ่ะสมมติผมกรอก input มาเป็น 1056 นะครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเรารับ 1056 เข้ามาเนี่ย ตัว if ก็จะไปประมวลว่าตัวนี้ x mod 2มีค่าเท่าไหร่นะฮะซึ่ง x ก็คือ 1056 ที่เราเข้ามา แล้วก็พอนำไปตั้งหารยาวก็ได้นะจะได้ว่าเศษเหลือของมันเนี่ยการหารเอาเศษนะฮะเนาะตัวเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ก็คือการหารเอาเศษจะได้ว่าเศษเข้ามาเนี่ยก็คือ0นะครับได้ว่าเนี่ยไอ้ x mod 2ก็คือ0นะครับเพราะนั้นพอเราขยายการเปรียบเทียบไปว่า0เปรียบเทียบกับ0เป็นไงบ้างก็คือมันจริงนะฮะพอมันจริงเนี่ยก็เข้างานใน if ต่อนะครับก็คือทำการปริ้นเลยว่าไอ้ x เนี่ย มันเป็นจำนวนคู่นะแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งถ้าสมมติผมกรอกเลขมาเป็น 8,627 นะครับแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ สิ่งที่ทำก็คือ x ก็จะไปเช็คเหมือนเดิมว่าหารเอาเศษด้วย2ได้เท่าไหร่นะครับก็คือ 8,627 เนี่ยหารเอาเศษด้วย2ได้เท่าไหร่ก็นำไปตั้งหารยาวนะจะได้ว่าเศษเหลือของมันก็คือ1นะครับแล้วก็เอา1เนี่ยไปเทียบกับ0ถ้าว่าเป็นยังไงก็คือมัน เป็นเท็จนะครับผมก็เลยจะไปทำงานที่ฝั่ง else นะครับ ก็จะได้ปริ้นมาว่าไอ้8,627 เนี่ยมันคือจำนวนคี่นะนั่นเองนะครับผม เอาละ ทีนี้มาพิสูจน์กันสักนิดหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นบทพิสูจน์นะจะข้ามไปก็ได้นะผมอันนี้ผมใส่ไว้เพื่อให้คนที่สงสัยในคณิตศาสตร์นะครับว่าทำไมนะครับการหารเอาเศษด้วย2เนี่ย ถ้าได้1จะเป็นเลขคี่ถ้าได้0จะเป็นเลขคู่นะครับผมเอาละจากพจน์นี้นะฮะเป็นคำศัพท์ทางคณิตศาสตร์เนาะว่า สำหรับทุกจำนวนจริง x เนี่ยที่เป็นเลขคี่ทั้งหลายแหล่ก็ต่อเมื่อ x เนี่ยมัน congruent นะฮะกับ1 modulo 2หมายความว่าถ้าเราเอา2เนี่ยไปหารเอาเศษทั้ง x ทั้ง1เนี่ยจะมีเศษเหลือเท่ากันนะครับส่วนเลขคู่ก็คือให้ x เป็นเลขคู่ก็ต่อเมื่อ x เนี่ยมัน congruent กับ0 modulo 2หมายความว่าถ้าเราเอา x ไปหารเอาเศษด้วย2เอา0ไปหารเอาเศษด้วย2จะได้เศษเหลือเท่ากันนะครับ ทีนี้เราจะต้องใช้ความรู้อย่างหนึ่งว่า a บวก b mod c เนี่ยจะเท่ากับ a mod c บวก b mod c ทั้งหมด mod ด้วย c นะครับ ทีนี้เรามาพิสูจน์ขาไปก่อนสมมติผมให้ x นะเป็นจำนวนคี่ก่อนนะครับแต่ว่า x เนี่ยจะอยู่ในรูปของ2คูณ k บวก1แน่ๆสำหรับจำนวนเต็ม k นะฮะบางตัวในเซตของจำนวนเต็มทั้งหมด เราจะได้ว่าถ้าเราลองเอา mod 2เนี่ยไปหารเอาเศษทั้งสองข้างของสมการนะฮะเราจะได้รูปแบบนี้ครับผม ซึ่งตรงนี้นะเราสามารถที่จะแทนเข้าไปในสูตรข้างบนนี้ได้นะครับ ก็เลยทำให้ค่าของ x mod 2เนี่ยมีค่าเท่ากับอันนี้ครับผมก็คือเอา 2k เนี่ยไป mod กับ 2 แล้วก็บวกกับ1 mod กับ 2 แล้วก็ข้างบนเนี่ย mod กับ 2 อีกทีหนึ่งนะครับจะได้ว่าไอ้ 2k mod 2เนี่ยจะเท่ากับ 0 บวกกับ1 mod 2 ก็คือ 1 นะครับข้างบน mod 2 ก็เลยได้ค่าเท่ากับ1 mod กับ2นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้มันอยู่รูปฟอร์มของ congruent ละก็เลยจะได้ว่า x ก็เลย congruent กับ1 mod 2เองจบการพิสูจน์นะครับผมซึ่งตัวนี้ครับมันสามารถทำขากลับได้ด้วยนะครับผมเป็นจริงอยู่นะฮะสำหรับการพิสูจน์ว่าเป็นจำนวนคู่หรือเปล่านะครับผมก็เอาไอ้ x เท่ากับ 2k นะฮะไปแทนใน 2k บวก1นะครับแล้วก็ทำการพิสูจน์คล้ายๆเดิมนะครับซึ่งตัวนี้จะขอเล่าไว้เป็นแบบฝึกหัดนะครับผมเอาละพิสูจน์ข้ามไปนะฮะเรามาดูกับโปรแกรมต่อดีกว่า ตัวอย่างนี้เป็นการเช็คว่า x เนี่ยเป็นจำนวนเต็มลบหรือเปล่านะครับก็สมมติผมใส่ input เป็น 582 นะครับผมแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่เราจะได้ว่าพอขึ้นบรรทัดใหม่เนี่ยมันก็จะทำงานที่คำสั่ง printf เลยนะก็จะแสดงผล printf ตัวนี้ออกมานะครับหลังจากนั้นก็ทำการเช็ค if นะว่าตอนนี้ if เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมจะได้ว่า x ที่เราเข้ามาก็คือ 582 นะครับผมซึ่งมันน้อยกว่า0หรือเปล่านะครับปรากฏว่ามันเป็นเท็จนะครับผมก็เลยทำงานที่ else ก็เลยจะพิมพ์คำว่า not negative ขึ้นไปนะครับในหน้าต่าง output นะครับแล้วก็จบ สมมติถ้ากรอกมาเป็น-1นะครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่จะได้ว่าก็เช็คมาเลยครับว่าตอนนี้-1เนี่ยน้อยกว่า0เนี่ยเป็นยังไงนะฮะจะได้ว่า-1น้อยกว่า0เนี่ยเป็นจริงนะก็จะเข้าคำสั่งภายใน if นะครับผมว่าให้มันพิมพ์คำว่า negative ออกมาซะนะครับผมแล้วก็จบนะอันนี้ก็คือการใช้งาน if else แบบปกตินะครับผมซึ่งถ้าเราพูดถึงการพัฒนาโปรแกรมทั่วไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ if else เสมอก็ได้นะฮะอย่างจากตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราลองดูที่คำสั่ง negative นะคือมันพิมพ์คำว่า negative แน่ๆทั้งสองครั้งใช่ไหมฮะถ้าเราสามารถยวบมันนะฮะยุบมันออกมาเป็นคำสั่งเดียวข้างนอกเลยนะคือให้พิมพ์คำว่า negative ซะส่วนข้างในก็ไม่ต้องพิมพ์อะไรนะครับเพราะยังไงไม่ว่ามันจะไปทาง true หรือว่าจะไปทาง false เนี่ยมันก็คือพิมพ์ negative แน่ๆนะฮะทีนี้ในคำสั่งของ if นะครับผมมันไม่มีอะไรเลยนะฮะซึ่งการไม่มีอะไรก็คือเหมือนกับไม่มีคำสั่งพิมพ์เลยก็ได้นะครับเอาลบออกไปนะฮะทีนี้พอลบออกไปเนี่ยจะเห็นว่าพอมันไม่ทำอะไรเนี่ยเราควรจะเช็คแค่มันควรจะเข้า else หรือเปล่าก็พอนะฮะก็คือเช็คแค่ว่ามันควรจะเข้า else ถ้ามันควรจะเข้า else ก็คือให้มันเป็น not ของเงื่อนไข if นะครับผมนี่คือเข้า else ละครับผมเอาละให้เป็น not ของเงื่อนไข if ก็คืออะไรตรงนี้ x น้อยกว่า0เป็น not ของ x น้อยกว่า0ก็คือ x มากกว่า0ใช่ไหมฮะไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าถ้าจะเป็นอย่างนั้นก็คือหมายความว่าเรากำลังพูดถึง a น้อยกว่า b แล้วเราเอา-1ไปคูณทั้งคู่จะได้ว่าลบ a เนี่ยมากกว่าลบ b นะฮะคือเป็นการเปลี่ยนเครื่องหมาย แต่ถ้าเป็นในกรณีนี้เนี่ยเรากำลังพูดว่า a น้อยกว่า b เนี่ยมันหมายถึงช่วงว่า a เนี่ยมันน้อยกว่า b นะทั้งช่วงนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราเอานิเสธไปให้มันฮะเราจะได้ว่าช่วงใหม่ก็คือเป็น a นะฮะมากกว่าเท่ากับ b นะครับผมฉะนั้นตรงนี้นะฮะก็คือไม่ใช่แบบมากกว่านะฮะต้องเป็นมากกว่าเท่ากับนะครับแบบนี้ก็จะโอเคนะครับผมเอาละเนื่องจากทีนี้มันมีแค่คำสั่งเดียวภายใน if นะครับก็เลยไม่ต้องใส่ปีกกาก็ได้นะใส่แค่นี้พอนะครับก็จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่าบางทีเนี่ยโค้ดเราโค้ดเก่ามาเนี่ยฮะปัญหาเดียวกันเนี่ยฮะมันเขียนโค้ดได้หลายแบบนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ เอาละสำหรับ ทั้งหมดของคำสั่ง if ก็คือตรงนี้ครับผมถ้าหากว่า if else เนี่ยมีสาระอะไรบ้างที่ต้องรู้นะฮะ ก็ดูแค่หน้านี้หน้าเดียวเลยนะครับ จบเคลียร์นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเรื่อง if else ไว้เพียงแต่เท่านี้เองก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของ if else if นะครับผมซึ่งนี่จะยาวมากเป็นพิเศษนะฮะอ่ะเนื่องจากว่าเวลาเหลือนะฮะในคลิปนี้นะฮะผมจะมาเฉลยการบ้านของคลิป sequential นะครับอ่ะ ก็ โจทย์ข้อที่1เขาให้ได้เฉลยไปแล้วนะครับผมในตัวอย่าง วันนี้จะมาทำโจทย์ข้อที่ 2 กันนะครับ ครับสำหรับโจทย์ข้อที่2นะครับผมก็คือ คล้ายครั้งที่แล้วนะครับผมว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยรับเป็นอุณหภูมิเป็นเซลเซียสเนาะแต่คราวนี้รับเป็นอุณหภูมิเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ แล้วก็ช่วยแสดงผลลัพธ์ขององศาเซลเซียสให้หน่อยว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ยากนะว่านี่คือฟาเรนไฮต์นะรับมาเป็น input อยากจะได้ค่า c เป็น output นะฮะก็เอา5นะฮะไปย้ายไปคูณทั้งก้อนเนี่ยก็จบละนะครับแต่ว่าเริ่มนี้ให้เขียนโค้ดเองทั้งหมดนะครับเริ่มแรกมาแล้วก็ include ตัว library นะครับสำหรับการแสดงผล แล้วก็ขึ้นโครงภาษา C++ และ C นะครับแล้วก็ประกาศตัวแปรนะซึ่งตอนนี้เขาต้องการให้รับ input นะฮะเป็น ตัวนี้ผมเป็นเลขอันหนึ่งนะซึ่งเป็นเลขอะไรก็ได้ผมจะเอาเป็นเลขทศนิยมแล้วกันนะฮะว่าเป็น f นะครับแล้วก็ทำการรับไปเลยนะครับ ซึ่งตัว double นะฮะเราใช้เป็นเปอร์เซ็นต์LF นะครับผมในการรับข้อมูลนะแต่ถ้าแสดงผลก็ใช้เป็น f เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการคำนวณนะว่าไอ้ค่า c เนี่ยที่เป็น เซลเซียสนะฮะจะเท่ากับ สูตรของ f ปกติครับผม แล้วก็เอามาย้ายข้างสมการคือมาคูณ 5 นะครับ แล้วก็ปริ้นนะฮะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งตามโจทย์นะฮะคือ 1.1 f นั่นเองนะครับผม นะเพราะว่าจะบอกว่าให้แสดงทศนิยม 1ตำแหน่งแล้วก็เลยเป็นจุด1นะครับแล้วก็อย่าลืม return 0นะเป็นธรรมเนียม โอเค ก็ส่งคำตอบนะครับผม แล้วก็ไปดูผลตรวจนะครับ เออไม่ผ่านนะครับผมเพราะอะไรนะครับผมเรามาดูที่ message นะครับผม เขาบอกว่าเนี่ยฮะไม่ผ่านเพราะว่าเราใช้scan f แล้วก็ c นะฮะมัน error ที่ตรง print error invalid include นะฮะเราพิมพ์คำว่า include ผิดแต่แรกนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าผมทำโค้ดให้ดูสดๆเลยนะฮะเพื่อเป็นการ ลองแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับผม นี่ว่าผมพยายามอ่าน error นะแล้วก็ค่อยๆแก้ทีละอย่างนะครับผมฉะนั้นเวลามัน error เนี่ยเราก็ควรจะค่อยๆอ่าน error นะครับ อ่ะทีนี้เราไปทำข้อต่อไปกันนะครับ ข้อ 3 ข้อ 3 นะฮะจงเขียนโปรแกรมนะครับรับจำนวนเต็ม AB แล้วก็แสดงผลรวมครับผมเช่นรับ 2 3 มาก็ผลรวมเป็น 5 นะครับ ซึ่งเขาประกาศตัวแปรให้เราชื่อ AB นะครับ แล้วก็รับ AB นะครับผมใช้ scan f นะครับ รับ A รับ B มา จากนั้นนะครับแล้วก็แสดงผลเป็นผลรวมของมันนะครับ ครับ แล้วก็ลองส่งดู แล้วก็ผ่านนะครับผมง่ายๆเลยข้อนี้ข้อที่ 4 นะครับจงเขียนโปรแกรมรับจำนวนเต็ม ab จากนั้นให้สลับค่า ab นะฮะอย่างเช่นถ้าเรารับ 199 มาเนี่ยก็ให้คำตอบเป็น 99 กับ100นะครับตอนนี้เขาสร้างตัวแปร temp ให้เราละนะครับ แล้วก็เอา temp เนี่ยมาใช้เลยว่าให้ m เนี่ยเท่ากับค่า a ก่อนนะครับก็ให้ a เนี่ยเท่ากับ b ซะแล้วก็ให้ b เนี่ยเท่ากับ temp ซะครับผม แล้วก็ส่งดูนะครับก็คือนี่คือตามตัวอย่างที่สอนในสไลด์ในคลิปเลยนะครับก็คือผ่านง่ายๆเลยนะครับข้อสุดท้าย จะเขียนโปรแกรมรับจำนวนเต็ม4จำนวนแล้วก็แสดงผลรวมนะฮะของ4จำนวนนั้นนะครับ ก็ให้โปรแกรมว่างๆมาเลยนะครับผมก็ทำมาเดินนะครับว่าคราวนี้ include นะอย่าพิมพ์ผิดแล้วกันนะฮะ แล้วก็ขึ้นโครงโปรแกรมนะครับ หลังจากขึ้นโครงโปรแกรมแล้วแล้วก็ ทำการสร้างตัวแปรมา4ตัวนะเพื่อทำการรับค่า4ค่านะครับจากนั้นก็ทำการสร้าง input นะฮะรับเข้ามา4ครั้งแล้วก็รับทีละตัวเลยนะครับผม หลังจากนั้นแล้วก็แสดงผลรวมนะครับเป็นตัวแปรเดียวเป็นเลขตัวเดียวนะครับ แล้วก็ใส่ return 0นะครับผมเป็นธรรมเนียม เอาละก็กดส่งนะครับก็ผ่านนะครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้ครับผมเจอกัน part หน้าผมสวัสดีครับ